สวัสดีทุกท่านครับ ทุกท่านเชื่อไหมครับว่าประเทศไทยเราเนี่ย มีโอกาสเป็นประเทศที่รวยที่สุดในโลกได้ ภายในปีเดียวเลยครับภายในปีเดียว เพราะอะไรท่านทราบไหมครับ เพราะว่าผมได้ค้นพบ ตำแหน่งดวงดาว ที่เป็นตัวชี้วัด ตลาดหุ้นที่สำคัญทั่วโลกเลยครับ ก็คือตลาดหุ้นดาวโจนส์ของอเมริกา NASDAQ เอส แอนด์ พี ตลาดหุ้นเยอรมัน อังกฤษ ฝรั่งเศส สเปน เม็กซิโก ไต้หวัน ฮ่องกง ญี่ปุ่น ทุกๆประเทศในโลกเลยครับ ผมได้คบผมผมได้ค้นพบนะครับผมได้ค้นพบตำแหน่งดวงดาว ซึ่งสามารถ บอกได้ว่าตลาดหุ้น ทุกๆประเทศ ดัชนีของน้ำมันโลกดัชนีของค่าเงินโลก และตัวอื่นของโลกเรานะครับ จะขึ้นจะลง เมื่อใดนะครับ มีหลายท่านไม่เชื่อครับมีหลายท่านไม่เชื่อ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ที่ที่อาจจะ อาจจะเป็นเรื่องที่ที่เกิน เกินเกินกว่าปกติ ที่มนุษย์คนทั่วไปจะเชื่อนะครับ มนุษย์ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีเวลาครับ จะอ้างว่าไม่มีเวลา แม้กระทั่ง เวลาที่จะใส่ใจต่อตัวเอง คนที่ตัวเองรักครอบครัว สามีภรรยาลูกๆก็อย่างว่าครับขณะชีวิตตัวเองยังไม่ใส่ใจเลยนะครับ แล้วจะไปใส่ใจกับคนรัก ลูกๆและเผ่าพันธุ์ของตัวเองได้ยังไงครับ ทุกวันนี้มนุษย์เราได้ก้าว มาสู่ความโง่เขลาเบาปัญญาค่อนข้างจะมากมายครับจนไม่สามารถที่จะ ไปเชื่อในสิ่งที่มัน มัน มันเกินชีวิตประจำวันของเขานะครับ แต่ท่านเชื่อหรือไม่ครับว่า ปัจจุบัน มีงานค้นคว้าวิจัย ของสายเผ่าสายเผ่าพันธุ์นะครับสายเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ที่ท้าทายโลก ที่คิด จินตนาการ และพยายามจะสืบเสาะ หาทางเอาชนะ งานค้นคว้าวิจัยทางด้านต่างๆมันเหมือนกับว่า มนุษย์มนุษย์เราทุกวันนี้ จะห่างกันมากครับห่างกันมากเลยครับระหว่างมนุษย์ที่มีจินตนาการกับมนุษย์ที่ที่ไร้จินตนาการนะครับก็คือดำเนินชีวิตไปตาม ตาม สันดานสังคมหรือตามสันดานอารยธรรมของความอยู่รอดนะครับ ตัวผมเองนี่พยายาม พยายามติดต่อนะครับ พยายามติดต่อ พยายามนำหลักฐาน งานค้นคว้าที่ทำสำเร็จ มาหลายปีแล้วนะครับ พยายามติดต่อไปทั่วโลกเลยครับ โพสต์ใน Twitter โพสต์ใน Facebook โพสต์ใน LinkedIn โพสต์ใน Yahoo โพสต์ไปทั่วเลยครับ รวมทั้งจัดทำวิดีโอใน YouTube ด้วย ผมโพสต์ไปหาเพจคสช.มา สองปีกว่าๆแล้วครับ ปัจจุบันนี้ทุกวันนี้ก็พยายามทำคลิปอะไรต่างๆ แล้วก็โพสต์ไปที่คสช.นะครับ <coughs> โพสต์ไปที่เพจของสำนักนายกรัฐมนตรีก็ถูกบล็อกไปแล้วครับ ถูกบล็อกไปแล้ว ผมได้เสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ งานที่ผมได้ค้นคว้าวิจัยจนสำเร็จ สามารถคำนวณ ดัชนีตลาดหุ้นทั่วโลกได้นะครับ ผลประโยชน์มากมายมหาศาลแน่นอนครับ ทุกวันนี้สื่อมีเดีย <coughs> ที่เป็นมหาเศรษฐีทั่วโลกอย่างบูมเบิร์กนะครับ ไมเคิลบูมเบิร์ก ปัจจุบันเป็นมหาเศรษฐีอันดับเจ็ดหรือแปดของโลกนะครับ ก็รายได้ทั้งหมดก็มาจากการขายสื่อนะครับ ขายสื่อขายข่าวในบูมเบิร์กนะครับ ในบูมเบิร์กที่มี <coughs> มีทั่วโลกเลยครับ นั่นลองคิดดูครับ ถ้าท่านลองเข้าไปในเว็บไซต์ หรือท่านลองเข้าไปใน ใน Facebook หรือว่าทุกๆโลกโซเชียลนะครับ <coughs> ท่านเข้าไปดูใน ซี เอ็น เอ็น Reuters New York Times Wall Street Journal แล้วก็การรายงานของสื่อมีเดียระดับโลกต่างๆ ก็ล้วนแล้วแต่รายงาน ภาวะตลาดหุ้นทั้งนั้นนะครับ ขณะเขารายงานงูงูปลานะครับ เขายังมีรายได้มากมายมหาศาลทั่วโลกเลยครับ ผมเคยติดต่อรัฐบาลนะครับ <coughs> ติดต่อรัฐบาล ว่าถ้าประเทศไทยเราได้ทำโครงการนี้ขึ้นมา ขายข้อมูล ตลาดหุ้นทั่วโลกและหุ้นทุกตัวทั่วโลกเลยนะครับ ประเทศไทยเราจะรวยขึ้นมาเป็น อันดับหนึ่งหรืออันดับสองของโลกโดยทันทีเลยครับ ผลงานหลักฐานผม มีเพียบครับ มีเพียบ มีหลักฐานผลงานที่ ที่บ่งบอกว่าผมคำนวณได้นะครับ